สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกอันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ก็ สั่งไปเป็นชินนามอนนะคะ1ชิ้นนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนนทบุรีค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ เป็นปังเนยสด มินิแฮมเบอร์เกอร์นะคะ มินิ bun กูเดทามะ แล้วก็มินิบัตบัน ปังปอนคาบิ แล้วก็เป็นปลาทายากิสีม่วงนะคะ แล้วก็มีเป็นโพสอิทหมีภูค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ก็ สั่งไปเป็น ชอปเปอร์นะคะ สีน้ำตาลนะ1ชิ้นค่ะ แล้วก็เป็นโพสอิทโดเรมอนนะ ก็น้องคนนี้ยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ ก็ช่วยให้ที่อยู่ด้วยนะ ที่น้องคนนี้นะคะที่สั่งไปก็จะเป็นกล้วยเด้งนะคะ แล้วก็เป็น medium panda bun อันนี้จะเป็นสีชมพูนะ แล้วก็จะเป็นพวกนี้นะคะ จะมีเป็น แพนเค้กปอมปอมปูลินนะคะ แล้วก็เป็น แพนเค้ก นะคะ อันนี้เป็น My Melody นะ แล้วก็มินิ bun กูเดทามะ อุ้งเท้าแมวนะคะ แล้วก็เป็นโพสอิทโดเรมอนค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดภูเก็ตค่ะ ก็ อย่างแรกนะคะจะเป็น medium bun อีโมจิแก้มแดงนะคะ แล้วก็เป็นไอติมโคนโดนกัด เค้กพุดดิ้ง อันนี้จะเป็นไอติมนะคะ ราคา 60 บาทนะ แล้วที่เหลือก็จะสั่งไปเป็นพวกปังปอนนะคะ ทั้งหมด 12 ชิ้นนะ ก็แบบแรกนะคะ ที่เป็นปังปอน หน้าแบบนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 นะคะ แล้วก็เป็นหน้านี้ หน้าเมื่อกี้มีเพิ่มอีก 2 นะคะ แล้วก็เป็นหน้านี้ อันนี้ก็หน้าปอมปอมปุลินนะ 2 3 แล้วก็อีก 2 ชิ้นเป็นหน้านี้ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นโพสอิทสนุปปี้นะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครปฐมค่ะ ก็ อย่างแรกนะคะจะเป็น soft loaf bread นะคะ อันนี้จะเป็นสีเข้มค่ะ 1 ชิ้น แล้วก็ เป็น มินิปังแผ่นนะคะของเจดิมนะ เจดิม 1 ชิ้น แล้วก็เป็นเค้กพุดดิ้งค่ะ โพสอิทโดเรมอนนะคะ ก็ขอบคุณน้องทั้ง 6 คนมากๆนะคะ